สวัสดีจ้า ตื่นแล้วจ้า จ้าลูก โอ้ ตาฮัก ใส่ช้าง
ช้าง
โอ้ ช้างยุ่งเก่งพ่อว่ะ แพรวาก็อาการดีขึ้นพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจมา กะดีขึ้น กะยังสิเบาบางนิดๆ
มันยังหนักอยู่
หนักคอ มันยังหนักคอ สงสัยเป็นกับเส้นกับเอ็นเพิ่นน่ะมั้ง หมอตรวจความดงความดัน
ความดันปกติ
ปกติดีหมดพี่น้อง
ความดัน น้ำตาลอิหยังปกติ
ครับผม กินยายัง
ยาเคมี
เมื่อคืนเพิ่นหนาว ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว
เสื้อ เสื้อ
เสื้อเขาเจ้าแจก เสื้อร้านวัสดุก่อสร้าง ที่ตาหน่อยไปสั่งวัสดุก่อสร้างเพิ่นแจก นี่ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้
ให้แต่ว่านี่บ่กวน
บ่กวนครับผม บางทีล่ะ ดูจังซี่แหละ ถ้าแม่บ่สบาย ถ้าคนบ่สบายเพิ่นก็สิบ่กวน
เพิ่นก็เล่นของเพิ่นอยู่ซี้ล่ะพี่น้อง เล่น
แต่ว่าสอ
แต่ว่าเว้าถาม จนว่าเฮาขี้คร้าน เที่ยเพิ่นนอนหลับ เพิ่นก็ถามนั่นถามนี่ เพิ่นก็เว้าไปเพิ่น
นี่
ใหญ่ขึ้นมานี่ พึ่งพาอาศัยได้อยู่ดอกนี่
นี่
ห่วงแม่อยู่
นี่ นี่
รู้จักมาหอมมานี่อยู่ แม่บอกว่าแม่บ่สำบาย หอมแก้ม
เอายาให้แม่กินเลยลูก เอา หมดแล้วตัว
บ่เบแล้ว มื้อนี้มึงกินเบิดสามขวดแล้ว
โอ้
พอแล้วมั้ง
โอ้โห
แซ่บ
แซ่บ โอ้ แซ่บ แซ่บบ่ นี่เฮ็ดท่าแซ่บให้พ่อมึงเนี่ย ยาเม็ดน้อยๆต้องเก็บไว้ทุกสูงเลย
อิหยัง
ฮะ
เอามื้อคืนฮ้องไห้เขียวกินนี่ล่ะ
<coughs> ไปให้แม่
เปิดบ่ได้ มันบ่แม่นขนม
ยาแก้วินแม่นบ่
บ่แม่น
คิดว่าขนมแกกินหมดนั่นแหละ
บ่แม่น
แม่เอาแมสไว้นั่นน่ะ
บ่แม่นจ้า
ตาหน่อยก็เที่ยวมาถามเพิ่นอยู่ว่า
ตาหน่อยเที่ยวมาส่องเบิ่งเบิดคืน
เพราะว่ามันนอนนำกันบ่ได้พี่น้อง
เออ
มาถ้านอน ตาหน่อยบ่มักนอนแหม ย้านลูก ย้านเมียเสียงดัง ตาหน่อยก็เลยขอแยกไปนอน
นอน นอน
ตอนนั้นนอนในห้องนี้ ก็นอนข้างล่าง เพราะว่าบางเทื่อเฮาโกน เฮา ตาหน่อยเป็นคนเยี่ยวดู๋นะแพร
แพรหนหวย แพรก็เลยบอก แพรย้านเนเน่ตื่น แพรก็เลยบอกให้ลาวแยกห้องนอน ลาวเปิดเข้าเปิดออกนะพี่น้อง
เยี่ยว เดี๋ยวก็หิวข้าว
เดี๋ยวก็หิวข้าว เดี๋ยวก็เยี่ยว
เดี๋ยวก็ปวดขี้
ลาวกินน้ำหลายตาหน่อย
กินข้าวเดิกๆ ไว้แล้ว มานอนสักพักหนึ่งบ่หลับเด้อ
อันนี้
นอนเล่นโทรศัพท์ซั่วสิหลับบัดนี้ ตี 3 ตี 4
ไคแน่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ยังหนักอยู่ตอนมันต่อ
ยังหนักตึงๆ อยู่ ยังหนักพวกคนต่อเนาะ
จ้า แต่ว่าหน้า มื้อนี้หน้าบ่วินแล้ว
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาที่
ขอบคุณจ้ะ
แนะนำ
เดี๋ยวเพชรจะไปซื้อวิตามิน
เออ เพิ่น
พี่น้องว่าละมากิน
วิตามินโฟลิกอิหยังก็
เพราะว่าห่างเทื่อ เพชรย้าน
บำรุงเลือดเนาะ
เพชรย้านเลือดเพชรนี่ละ แนวเฮาออกลูกเนาะพี่น้องเนาะ มันเสียเลือดหลาย ถ่ายเลือดถ่ายยาง เดี๋ยวเพชรก็บ่ได้อยู่ไฟนำ เดี๋ยวเพชรก็สิไปหาซื้อวิตามินแล้วมากิน
ครับ
เพราะว่า
บำรุงเลือดเนาะ
พี่น้องแนะนำ
เออ มา พี่น้องแนะนำ
เพราะว่าเพชรน่ะ สำหรับ แต่ว่าส่วนตัวเพชรน่ะ เพชรบ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าต้องกินอิหยัง ต้องหาอิหยังมากิน เพชรบ่ฮู้ดอก เพชรก็อยู่ไปจั่งซี้แหละจ้ะ เห็นพี่น้องแนะนำมา เออ อันใดว่าดี
ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็จั่งไปหาหมอจั่งซี้แหม
แม่น เพชรก็บ่ฮู้ว่าต้องกินอิหยังบำรุงแหน่อิหยัง เพราะว่าเฮาก็อยู่สองคนผัวเมียเนาะ แต่ต่างคนต่างบ่ฮู้ว่าต้องมียาหยัง มีอิหยัง
ตาหน่อยบ่เคยกินยาจักเทื่อเด้ ถามอีหลี แล้วก็บ่เคยไปหาหมอพร้อม
พอพี่น้องแนะนำมา เพชรก็ เออ เนาะ เฮาก็ลืมคิดข้อนี้ไปเนาะ แต่ว่าเพชรก็บ่ฮู้ว่าวิตามินมันมีโตใดแหน่ อิหยังแหน่
ต้อง ที่พี่น้องแนะนำว่ายี่ห้ออิหยังวะ
เดี๋ยวสิไปถามหมอ
โฟลิก โฟลิก โฟลิกอิหยังกับบำรุงอันน่ะนะ
เพชรก็อยากอยู่จนนี่ใหญ่เนาะพี่น้อง บ่อยากเป็นหยังไปก่อนลูก หาเทื่อย่านเด้ ย้านเจ้าของวืบน่ะ ย้านเจ้าของ
เก็บของเข้าไปเก็บด้วยนะพี่น้อง ไปเมี้ยนของเล่น เออ
หอมแม่หน่อย หอมแม่หน่อย รักแม่ไหม รักไหม
ดู น่าฮัก สิไปไส เอาไปเก็บก่อน
เอามาเก็บ
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บบอนเลย หนูเอามาแต่ไส ของเล่น
เอาไปเก็บมา
ยัด ยัด <laughs> ยัดอิหยัง ยัดพวกผ้าห่มอิหยัง
ตก มื้อนอนพักพี่น้อง มื้อนอนมื้อแรก ตกลงไปหม่องหั้นแหมพี่น้อง เพียหาลูกเพียบ่พ้อ
หลับเลยบ่
บ่ฮ้องบ่หยังเลยพี่น้อง
มันก็มีผ้าเนาะ
เพียหาลูกเพียบ่พ้อ เพียตกใจเบิด
ช้าง
เมื่อบัดเปิดไฟนอนเอ็นอยู่ในใต้ซอกว่ะ
ฮะ ช้าง
ช้าง ไหนดูแม่ เอามาให้แม่ดูสิ
ช้าง โอ้ อยู่ในฟุตบอลมีรูปช้าง
โอ้ อันนี้อะไร ช้าง ช้างมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม นับ เอานับ
พูดแล้ว
เอานับ มีกี่ตัว
นับภาษาอังกฤษแล้ว โฟร์ ว่าซั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งซอกที่นี่นี่ตก บ่แม่นตกดอกพี่น้อง หลุบเข้าไป ไปนอนในหั่น แค่ว่าก็เอาหมอนข้างยัดไว้ มันก็บ่เลิก ก็สิมีตุ๊กตา เอาตุ๊กตามายัดไว้พี้เลยแม่ เพิ่นบ่ต้องไปไว้หัวเตียง ยามเพิ่นลงไปมันจั่ง มันก็ลงไปบ่ได้แล้วหวาพี่น้อง แม่เพิ่นเอานั่นยัดแล้ว โอ้ ยา อุ้ย เอายาแก้วินแม่ เอ้า แม่ เดี๋ยวนี้เนี่ยสิกิน เอา มา มา มา
ไป เอาออกไป
ไป ไป ไปล้างหน้าก่อน พวนเด้ พวนเด้ ซาส่วนออกบ้าน ไป ไปเร็วๆ ใส่เสื้อแขนยาว เอาขวดนมมา เออ เก็บ ไป เอาไปข้างนอก บ่เก็บ บ่เก็บ นี่เอาไปล้าง เอาไปล้าง ปิดไฟหน้าบ้าน
เก็บออกไป เก็บไป เก็บ
นั่นได้หน่อย บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ไป เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เอาไปล้าง ไป ย่าง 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 ฮะ ไป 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 ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ไปก่อน สวัสดีครับ